สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน นุ่น ศิรพันธ์ยืนยันแม้โดนด่ายอมอยู่บ้านพักคนชราดีกว่ามีลูก นุ่น ศิรพันธ์คิดการใหญ่มองไกลถึงวัย ห้าสิบห้า หลังให้สัมภาษณ์ว่าอยากทำหมันสำหรับนักแสดงสาวนุ่น ศิรพันธ์วัฒนจินดาและสามีท็อปพิพัฒน์อภิรักษ์ธนากรคู่รักที่รู้จักกันมายาวนานกว่า สิบสี่ ปีแม้ว่าทั้งคู่จะหวานจนหลายคนเชียร์ให้มีลูกแต่ยังไงเจ้าตัวก็ยืนยันว่าไม่อยากมีท็อปกล่าวว่าเรื่องชีวิตคู่ตั้งแต่แรกที่คบกันหรือตั้งแต่ให้นุ่นรู้จักเราผมให้เขารู้จักตัวตนเลยวันแรกที่เจอกันผมไปดื่มเหล้าเมาแล้วแดงตั้งแต่หัวจรดเท้าผมทำให้เขาเห็นด้านมืดของเราถ้าเกิดอันนั้นเขารับไม่ได้จะได้รู้ไม่ต้องเสียเวลาผมไม่ได้มีช่วงโปรโมชั่นก่อนและสุดท้ายพอได้ปุ๊บกลับมาเป็นคนเดิมผมนี่ด้านมืดตั้งแต่ช่วงแรกเลยก็ทำให้รู้จักจะได้ไม่เสียเวลาด้วยไม่ทำให้อีกฝ่ายเสียความรู้สึกถ้าเราเปลี่ยนไปผมทดลองแบบนี้สำหรับตัวผมเองนะผมว่ามัน work ดีอีกเรื่องที่ผมพูดหลายครั้งเนาะเวลาบอกผมกับนุ่นไม่อยากมีลูกจะมีคนสองฝั่งให้ความเห็นมาในเรื่องลูกนี้ครับแต่ผมว่าเป็นความคิดท็อปกับนุ่นนะการที่วันนี้เราจะรู้สึกว่าเราไม่ได้อยากที่จะมีลูกในวันนี้ผมไม่ได้บอกว่าอนาคตจะเป็นยังไงสิ่งที่เราคิดและเราได้ปรึกษาผู้ใหญ่ในบ้านแล้วว่าเออเราแบบไม่มีพ่อแม่ผมและนุ่นเขาโอเคทางครอบครัวอื่นถ้าเกิดคุณมีความหวังของคนในครอบครัวที่เป็นผู้ใหญ่อยู่คุณอาจจะต้องฟังเหตุผลตรงนั้นว่าเขาคิดอะไรหรือถ้าเกิดมีศักยภาพพอมีเวลาพอในการจะเลี้ยงเด็กคนหนึ่งผมว่าณวันนี้ประเทศไทยเราต้องการเด็กที่เกิดมามีศักยภาพมาพัฒนาประเทศถ้าเกิดคุณมีศักยภาพตรงนี้ที่จะมีเราก็เชียร์คุณควรที่จะมีแต่สำหรับน้องที่แบบคือมึงยังไม่พร้อมและยังเด็กอยู่ยังไม่ได้มีวุฒิภาวะที่ควรจะมีลูกมันควรที่จะต้องคิดก่อนหรือเปล่าเด็กที่เกิดมาเขาจะกลายเป็นภาระของสังคมไหมชีวิตหนึ่งชีวิตที่เกิดมาไม่สามารถที่จะยัดกลับคืนที่เดิมมันต้องเลี้ยงทำให้เขาดีขึ้นและดีขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่สัมภาษณ์เรื่องนี้จะมีบางเสียงด่ากลับเข้ามาแต่เรายังยืนยันที่คิดแบบนี้อยู่ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์ขอบคุณครับ